ขอแนะนำครับนะ เริ่มจากภาคใต้เราเลยนั่นก็คือพระธาตุชัยยา นะครับ อีกพระธาตุหนึ่งก็คือพระธาตุนครศรีธรรมราช สองพระธาตุนี้คู่กันมานะครับ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับนะศักดิ์สิทธิ์โดยเทวดาศักดิ์สิทธิ์ โดยความวิริยะ นะใช้แรงกายเป็นทานในเรื่องของความวิริยะ นะเราไปทำความสะอาดรอบพระธาตุก็ได้ นะครับอะไรที่มัน เป็นขยะเป็นลานโพเป็นอะไรพวกนี้นะครับที่คนเขาไม่ทำกัน นะครับเราไปทำอันนี้ก็เป็นการถวายความเคารพ ต่อองค์พระธาตุเจดีย์ นั่นเองประการที่สองครับคือพระสมุทรเจดีย์ นะพระสมุทรเจดีย์นะตรงนี้ฮวงจุ้ยดีมาก นะพระสมุทรเจดีย์เนี่ย คนนิยมไปห่มผ้า เช่นกัน ผมอยากจะบอกว่าปีหนึ่งเนี่ยห่มผ้าพระสมุทรเจดีย์สักครั้งหนึ่งถือว่าเป็นมงคล พอได้ทั้งดินน้ำลมไฟเลย นะ เป็นเจดีย์ที่ อลังการพอสมควร นะ ต่อไปครับผมนะเจดีย์ทางภาคเหนือนะ อยากให้ไป นะครับ พระธาตุนะครับ พระธาตุดอยสุเทพนะอันนี้เนี่ยยังไงไปทุกครั้งก็มีความสุขอันดับที่สองคือพระธาตุหริภุญชัย ได้สรงน้ำพระธาตุด้วย นะประการที่สามเนี่ยนะครับพระธาตุลำปางหลวง นะ พระชาภาคเหนือเนี่ยพระธาตุจะเยอะสักนิดหนึ่ง นะครับต่อมาภาคอีสานเนี่ยก็เรียกว่าพระธาตุเชิงชุม นะครับมีธรรมรงค์ นะครับของ The Ghost Secret ธรรมรงค์ที่แกะออกมาจากบล็อกแรกเนี่ยประดิษฐานอยู่ในองค์พระธาตุ ผู้หญิงเข้าไม่ได้นะครับผู้ชายเข้าได้นะครับผมไปกราบสักการะ ปั้นข้าวของพระพุทธเจ้าตามความเชื่อนะครับสองก็คือองค์พระธาตุพนม นะครับนะ สามนะครับ พระธาตุ อันนี้อยากจะให้ไปมากๆเลยนั่นก็คือ พระธาตุยาคู นะครับผมนะเกี่ยวกับเรื่องของความบริบูรณ์การทำมาหากินการไม่พร่องซึ่งความอุดมสมบูรณ์ นะครับทางภาคอีสานของพวกเรา นะคราวนี้เราก็ลองดูว่า เราจะเดินทางไปที่ไหน นะครับให้ได้ ปัญญาด้วยให้ได้วิริยะให้ได้ความภาคเพียรต่างๆนะถวายเป็นพุทธบูชา นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับผมประดิษฐาน ซึ่งเขาเรียกว่าพระอรหันตธาตุก็ดีพระบรมสารีริกธาตุก็ดีความเชื่อเขาก็บอกว่ามีเทวดาอารักขาอยู่ นะเราไปด้วยบุญครับเราไปด้วยบุญแห่งความศรัทธาเราไปด้วยบุญแห่งความสบายใจ นะย่อมเกิดอานิสงส์อยู่แล้วนะครับผมนะก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับผมนะ